ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณสูตรนะ หลักหน่วยล่างตัวเดียวเลยนะสมาชิกนะให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับก็ สูตรกำลังเดินดีนะฮะหกงวดรวดนะสมาชิกนะ งวดที่จะถึงนี้เป็นงวดที่เจ็ดจะมาตามสูตรหรือเปล่าก็ ให้สมาชิกพิจารณาวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะฮะอันนี้จะเป็นสูตรแรกในคลิปนี้หลักหน่วยล่างตัวเดียว มาต่อกัน หลักสูตรที่สองในคลิปนี้สูตรหน่วยล่างนะฮะจะเป็นสูตรเก่านะครับต่อจากงวดที่แล้วสูตรนี้นะครับ ผมจะลงเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะ วันหวยออกเลยนะฮะสมาชิกลองไปย้อนดูได้นะสูตรนี้นะผมลง วันหวยออกตอนเช้านะคลิปเนี้ยสูตรหน่วยล่างสามตัวมาหนึ่งตัวเนี้ยนะสมาชิกนะอันนี้ นะผมลงจริงให้ช่องแอดทรนักคำนวณเป็นงวดแรกนะครับแต่จริงๆแล้วสูตร ก็คือสูตรจริงก็คือกระดาษแผ่นนี้ ลงให้ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งทับสองทับหกห้าลงจริง นะครับมันจะเป็นของอีกช่องหนึ่ง นะครับที่โดนปิดสร้างรายได้ผมก็เลย มาเขียนบิลใหม่ก็คือบิลนี้ลงให้ในช่องนี้จริงๆแล้วเป็นสูตรเดียวกันทีนี้ บิลเนี้ยผมจะลงในอ่าเฟซส่วนตัวผมนะ บิลเนี้ย สมาชิกที่เป็นติดตามเฟซผมทั้งนะครับทั้งสองเฟซ เห็นแน่นอนบิลนี้เลยผมลงให้นะครับผมเน้นไปที่เจ็ดกับเก้าส่วน นะครับในในในอันนั้นผมเน้นไปที่เอ่อในช่องเนี้ยผมเน้นไปที่แปดกับเก้าไปฮะ <laughs> นะฮะ ก็มาที่เลขเจ็ดนะครับ นะครับก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะสมาชิกชี้แจงนะครับก็จะมีทั้งหมดสองสูตรนะฮะ คลิปนี้นะฮะก็หลักหน่วยล่าง ตัวเดียวกับหน่วยล่างสามตัวเลยนะสมาชิกนะก็ <coughs> ดูให้มันจบนะมีวิธีคิดวิธีทำนะ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสมาชิกนะ ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับในการรับข้อมูล นะครับ ในการรับข้อมูลในการรับสูตรทุกสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันนะคำนวณตามสถิติ ย้อนหลังตามที่หวยออกมาแล้วทั้งสิ้นย่อมแม่นเสมอนะฮะส่วนจะไปหน้าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วย นะครับเดี๋ยวมาดู ก็เหมือนสูตรนี้ก็คำนวณย้อนหลังเหมือนกัน นะครับก็จะเป็นสูตรเก่ามันก็เข้ามาเรื่อยๆ เขาเรียกคำนวณย้อนหลังเหมือนกันนะครับ ส่วนจะเดินหน้าจะมาตามที่คำนวณหรือเปล่าคำนวณเดินหน้างวดเมื่อกี้นี้ได้เจ็ดแปดเก้าผลออก อ่านะสมาชิกนะ ผลออก ศูนย์ เจ็ด นะครับบางบางคนนะครับ <coughs> นะครับก็มาติว่า <coughs> นะครับ ไปดูช่องไหนก็มีแต่คำนวณย้อนหลังคำนวณย้อนหลัง <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับต่างคนต่างคิด นะครับ ผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนี้เหมือนกันว่า มันก็ต้องคำสูตรตามสูตรสูตรสูตรการคิดคำนวณหวยอ่ะมันก็ต้องคำนวณย้อนหลังกันทั้งสิ้นแหละสมาชิกใครที่จะไปคำนวณ อ่าเขาเรียกใครที่ที่จะไปเดาเอาเลขที่ออกมาแล้วมาคำนวณมันมันไม่ใช่นะครับเพราะเลขยังไม่ออกจะเอานำนำนำเลขที่ยังไม่ออกมาคำนวณมันมันไม่ได้นะครับมันก็ต้องเอาสถิติที่หวยที่ออกไปแล้วเนี่ยมาคำนวณนะฮะตามสูตรอันนี้ผมผมขอชี้แจงนะฮะมีมีสมาชิกบางท่านบอก เอาแต่ อะไรสถิติย้อนหลัง <laughs> สถิติย้อนหลังอันนี้ก็ก็ชี้แจงตามนี้นะสมาชิกนะก็ไม่ว่ากันนะครับก็ก็ต่างคนต่างความคิดนะนี่ผมอธิบายให้ฟังนะอันนี้ผมก็คำนวณย้อนหลังมา <coughs> นะฮะ คำนวณย้อนหลังมาตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์เห็นไหมฮะก็คำนวณย้อนหลังมาเรื่อยๆมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับคาดเดาอ่ะมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ นะแล้วช่วงงวดเมื่อกี้นี้ได้เจ็ดแปดเก้านะผมไปเน้นที่แปดกับเก้ามันก็ไม่มามันมาที่ นะครับ <coughs> ที่เลขเจ็ด เนี่ยฮะ ก็เลขเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยก็ตรงตามสูตรนะครับ <coughs> นะครับสมาชิกนะก็ ก็ตามนี้เลยนะก็มาที่เลขเจ็ดนะครับก็ถูกนะสมาชิกนะ อ่ะก็ถูกนะครับลงให้งวดแรกก็ถูกเป็นงวดแรกสำหรับ สูตรเก่านำมาจากช่องอื่นนะครับ อ่ะก็มาที่เลขเจ็ดหลักหน่วยนะสมาชิกสามตัวมามามาหนึ่งตัวผมยังอธิบายเลยงวดเมื่อกี้นี้ นะครับผมบอกว่า เลขสามตัวเนี่ย เลขข้างหลังเนี่ยมันไม่ชอบมาเห็นไหมฮะมันก็จริงนะครับมันมาตั้งสองตัวหน้าเนี่ย เห็นไหมฮะงวดนี้ก็มาเลขหน้า ตัวแรกเลยนะฮะเอางวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะครับสมาชิกนะ <coughs> อันนี้ก็คืองวดที่แล้วได้เจ็ดแปดเก้าเนี่ยฮะ หน่วยล่าง อันนี้ก็คือของงวดนี้ไปดูวิธีทำกันนะครับ นำหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับมาบวกหลักหมื่นนี่สามสี่ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี่หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบ เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งที่สองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สอง นะหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสามคงที่ นะครับงวดนี้ลองบวกกันดูนะครับ ก็จะได้ ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด เป็นตัวแรกเจ็ดบวกเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นเก้า งวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้าเหมือนงวดที่แล้วหาสูตรนะวิธีคิดเนี่ยคิดมาตามเนี่ยงวดที่งวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้าเหมือนกันมาที่หลักหน่วยล่างอีกนะสมาชิกนะยังไม่หนีไปไหนเจ็ดแปดเก้ามาตัวหนึ่ง ตามสูตรนะครับเดินดีนะฮะสูตรนี้ นะครับสมาชิกอาแคปสูตรไว้สมาชิกเก่าเห็นแน่นอนงวดที่แล้วนี่ลงให้สูตรอันนี้ของของของงวดนี้นะครับได้เจ็ดแปดเก้าเหมือนเดิมนะครับ อาสมาชิกแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะครับทันไหมสมาชิกผมทิ้งระยะเวลาให้สมาชิกได้แคปสูตรไว้ นะครับอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะไป ในตัวเดิมอีกนะสมาชิกสามงวดซ้อนเลยเจ็ดแปดเก้าที่หลักหน่วยล่างนะ อ่ะ ลงให้จริงๆลงให้ช่องนี้ก็คือ นะครับงวดที่สองนะงวดประจำวันที่สิบหกทับสามทับหกห้า แต่จริงๆสูตรจากช่องอื่นเดินยาวกว่านี้อีกนะครับที่ตามที่เกิดไปแล้วนะสมาชิกสูตรหน่วยล่างสามตัวมาหนึ่งตัว อ่ะ แถวหลังนี้ไม่ชอบไม่มาเลยนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดงวดแล้ว เลขตัวหลังนี้ไม่มา ถ้าย้อนขึ้นไปอีก นะครับเลขถ้าย้อนถ้าย้อนขึ้นไปจากงวดที่ออกแปดสองเนี่ย เลขแถวหลังเนี่ยจะมานะฮะสมาชิกลองไปย้อนดูเดินยาวนะฮะ นะครับผมถึงได้เอาสามตัวนะครับ นะครับมีที่ผมตัดให้สองตัวนี้มีสูตรที่ผมลงให้ไปแล้วนะฮะได้เกียร์กับแปดเนี่ยลองไปย้อนดูนะฮะอันนี้ผมตัดให้ ให้แค่สองตัวนะแต่จริงๆสูตรเต็มก็คือสามตัวนี้นะฮะถ้าย้อนขึ้นไปอีกมันจะมาแถวหลัง นะครับก็อธิบายกันตามนี้วันนี้เจ็ดแปดเก้าไม่เน้นนะเจ็ดแปดเก้ามาตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเน้นที่สรุปให้ นะครับงวดเมื่อกี้ก็สรุปพลาดมีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดกับ มีหนึ่งเจ็ดกับ อ่าในชุดเต็มมามีหนึ่งเจ็ดกับอ่า ทั้งชุดสรุปแล้วมีหนึ่งเจ็ดกับอ่ากับกับสองเจ็ดนะไม่มีศูนย์เจ็ดมันก็เลยพลาดไปแต่ผมผมนำสูตรนี้ไปใช้จริงเจ็ดแปดเก้าที่หลักหน่วยวันนี้ผมก็นำไปใช้จริงเหมือนกันเจ็ดแปดเก้าที่หลักหน่วย ครับก็ตามนี้นะอ่ะมาดู สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวอีกสูตรหนึ่ง นะครับสูตรนี้ทำไปดูเข้าจริงตามนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมาพอเข้านะครับเดี๋ยวจะมาทำลงให้สมาชิกได้รับชมกันเลยแจกสูตรพร้อมนะฮะไม่ใช่ว่าทำไปดูแล้วเข้าพอมาลงแล้วก็หลุดอันนี้ก็ ก็ก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยถ้าสูตรหลุดนะครับเอาหน่วยล่างตัวเดียวนะฮะ วันแรกสูตรได้เลขสามนะครับพอดอกแปดสามนะสมาชิกนะพอดอกแปดสาม นะครับเลขตัวเดียวนะฮะก็เหมือนอย่างที่บอกนะ เสียวนะ นะหนึ่งในร้อยนะสมาชิกนะก็มาที่หลักหน่วยล่างก็ถูกเป็นงวดแรก งวดที่สองสูตรได้เลขหกนะพอดอกสามหกนะครับ หนึ่งในร้อยนะสมาชิกนะ นะครับที่จะมาก็ให้สมาชิกพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองอ่ะงวดที่สองออกสามหกออกหกก็มาที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถูกงวดที่สองงวดสามสูตรได้เลขสองหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับก็ออกเก้าสอง นะครับอ่ะเลขสอง นะครับเลขสองก็มาที่นะครับหลักหน่วยล่างนะก็ถูกเป็นงวดที่ สาม นะตามสูตรนะสมาชิกนะ อ่ะ งวดต่อมานะสูตรได้เลขศูนย์นะก็ออกสามศูนย์นะครับ หลักหน่วยล่างตัวเดียวเพียวๆเลย นะครับก็คือเลขสี่เออก็คือเลขศูนย์ สมาชิกนะอ่ะเขียนศูนย์ยังพูดไปสี่เออ เรื่องวันนี้มันจะมาที่เลขสี่ <laughs> อ่ะ สี่งวดรวดนะฮะอ่ะมาต่อกันงวดที่ห้างวดที่ห้าได้เลขเจ็ดนะก็ดอกห้าเจ็ดนะฮะอ่ะเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวดที่ ห้า ตามสูตรนะสมาชิกนะถูกงวดที่ห้า อ้าวงวดที่หกงวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้เลขเจ็ดนะหน่วยล่างตัวเดียวผลออกศูนย์เจ็ดนะอ่ะวันนี้ก็ นะครับเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยล่างตามสูตรนะครับสมาชิกนะ ก็ฝากสมาชิกพิจารณานะครับ ถ้าสูตรไหนไม่ไม่ไม่ถูกใจสมาชิกก็มองผ่านไปนะสมาชิกนะ <coughs> ก็ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะ ถูกผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดรวดเอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกัน นะสมาชิกนะอ่ะ มาดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะอ่ะวิธีทำนะครับ <coughs> นำหลักหมื่น หนึ่งครั้งนะครับมาบวกหลักหน่วยสามครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองในหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง นะครับสมาชิกนะ ก็ลองบวกดูฮะ บวกตามที่ผมขีดนี่เลยนะบวก ขีดสามครั้งก็บวกบวกกันสามครั้งนะวันนี้ไม่มีเลขคงที่นะสำหรับสูตรนี้ไม่มีบวกคงที่บวกกันได้เท่าไหร่ ก็นำตัวท้ายมางวดนี้ลงท้ายด้วยเลขสี่ นะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวก็คือเลขสี่งวดนี้นะสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้เด่นตัวเดียว เลขสี่จะมาไหมฮะสมาชิกงวดนี้ไม่มาเป็นหลายงวดแล้วสมาชิกเลขสี่เนี่ยทั้งบนทั้งล่างนะ งวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับทั้งบนทั้งล่างก็ฝากสมาชิกพิจารณาสูตรนี้ด้วยอ้าวแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะ นะครับสูตร ถ้าสมาชิก ไม่ชอบนะครับ ก็มองมันผ่านไปเลยนะสมาชิกนะไม่ต้องสนใจก็ได้นะสมาชิกนะอย่าไปฝืนใจตัวเองนะครับสูตรทุกสูตร สมาชิกต้องชอบด้วยนะครับถึงจะนำไปใช้นะถ้าไม่ชอบมองผ่านๆไปได้เลยนะยังไงผมก็ ทำสูตรให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่ไม่การันตีว่าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าเข้าใจตรงกันตามนี้นะสมาชิกรักเคารพสมาชิกทุกๆท่านนะครับ <coughs> อ่ะ แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มาเติมเลยเลขสี่จะมาไหม นะสมาชิกนะก็หวังว่าอยากให้มาฮะเพราะว่าห่างเหินจากวงการ จากวงการตัวตัวเลขนานเหลือเกิน <laughs> เลขสี่ หรือกองสลากลืมใส่เลขสี่ไปก็ไม่รู้นะฮะหลายงวดแล้วทั้งบนทั้งล่างไม่มีสัก สักงวด <laughs> นะครับก็ฝากพิจารณานะเลขสี่ตัวเดียวล่างอ่ะ นะครับ <coughs> ทีนี้มาชนกันสองตัวเนี้ย นะมามาชนกันสองสูตรเนี่ย ต่างกันเลยนะสมาชิกนะชนให้ดู นะสองสูตรนี้สูตรนี้เดินยาวๆนะครับเดินยาวๆเป็นสูตรเก่าได้เจ็ดแปดเก้าอีกหลักหน่วยล่าง อันนี้จะเป็น ทำให้ดู งวดที่แล้ว เห็นเข้าก็เลยนำมาลงฝากเป็นงวดแรกเลขสี่ นะครับน้องใหม่เดินดีเลขสี่ นะครับต่างกันเลยถ้าสมาชิกคิดว่าสูตรเก่านี่หลุดนะครับมาจับเลขสี่ไว้ ถ้าสมาชิกคิดว่าโอ้ของใหม่นี่มันจะขังหรือเปล่านะฮะก็ให้สมาชิกดูไปก่อน เอา สูตรเก่านี่แหละเจ็ดแปดเก้าเนี่ยตั้งไว้เป็นหลักหน่วยเลย นะครับอันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นเอ้ยอย่าเพิ่ง เล่นอะไรล่ะไม่ใช่มอนซ่อนผ้านะฮะก็ มองไว้ก่อนนะครับมองสูตรไว้ก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งนำไปพิจารณานะครับ เอาเอาสูตรที่เราเคยเห็นเนี่ย นะครับไปใช้ก่อนนะสมาชิกอันนี้คือผมแนะนำนะครับจริงๆแล้ว ผมก็ใช้สูตรนี้แหละฮะจะไปสรุป นะครับสมาชิกนะ สูตรนี้เป็นเพียงสูตรเสริมแค่แค่นั้นนะครับ <coughs> สมาชิกก็ตามนี้นะฮะ ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ยังให้การติดตามช่องแอดทร นักคำนวณอยู่นะฮะสูตรทุกสูตร นะครับ ผมนำมานะครับคำนวณ ทุกสูตรทุกตัวเลขนำมารวมไว้ที่ช่องแอดทร นักคำนวณนะ งวดที่แล้วนะครับมีเวลาทำน้อยนะมาผมไม่ได้ลงสูตรเยอะนะครับอย่างเช่นสูตรทางเดินเลขนะก็เข้า นะผมก็ไม่ได้ทำลงให้ก็สูตรอะไรหลักหน่วยหลักสิบล่างที่สูตรเก่าที่เข้าตั้งแต่งวดที่ นู้นแม่ผมเสียผมก็เลยไม่มีเวลาทำลงนะ งวดที่ผ่านมาไม่มีเวลาทำลงนะสูตรก็เข้านะฮะสมาชิกสูตรเข้าเยอะไม่ใช่งวดที่ผ่านมางวดที่งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงนะฮะ งวดก่อนนู้นผมลงนะฮะพอดีแม่ผมเสียผมก็เลยไม่ได้ลงงวดที่ผ่านมาลงคลิปน้อยเดี๋ยวผมจะเอาสูตรเก่าๆที่มันเข้ามาลงให้สมาชิกได้รับชมกันอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้สมาชิกขอสูตรนี้มาเกือบลืม ไหนอ่ะ เออ สูตรไปไหนเนาะ อุตส่าห์เตรียมสูตรไว้ นะฮะ อ่าเนี่ยจะเป็นสูตรเนี่ยนะสมาชิกนะ อันนี้อันนี้อันนี้หลักหน่วย ผมเน้นไปที่หลักหน่วยล่าง ไปหลักหน่วยบน อันนี้จะเป็น คลิปสุดท้ายเหมือนกันวันหวยออกเลยที่ที่ผมเนี่ยผมลงคู่กันนะฮะ เนี่ยคลิปสุดท้ายวันหวยออกเนี่ยสองสูตรเนี่ยผมลงคู่กัน นะครับ แล้วพรุ่งนี้สมาชิกขอสูตรนี้มานะครับที่ได้เลขศูนย์เนี่ยผมเน้นไปที่หลักหน่วยมันก็กระโดดขึ้นไปหลักสิบก็เหมือนวันนี้ นะครับที่ไปหลักร้อย นะครับแล้วก็ไหล หลักหน่วยบนเน้นไปที่หลักหน่วยบนว่าเมื่อกี้เลขได้เลขศูนย์ แล้วก็สูตรนี้อีกนะเด่นบนตัวเดียวนะได้เลขศูนย์เนี่ยฮะนะสมาชิกนะได้เลขศูนย์ตัวเดียวต่อจากงวดที่แล้วว่ากัน นะว่าเมื่อกี้ชนกันที่เลขศูนย์งวดนี้ผมบอกว่าเลยสองสูตรนี้ชนกันชนกันอีกตัวเดียวเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับสองสูตรนี้สมาชิกขอมาครับเดี๋ยวลงให้เลยนะสมาชิกนะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้เจอกัน นะครับกับสูตรเมื่อกี้นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ